เฮ้สวัสดีครับอิงบังหน้าพี่ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Silserker วันนี้เราอยู่เกม Mimic part 2แต่เราต้องเล่นใหม่ใช่วันนั้นพี่มีธุระพี่ต้องออกกลางคันฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ speedrun อย่างรวดเร็วซึ่งก่อนที่จะไปเล่นกันนั้นพี่มีนี่ไว้ดูหน้าโฉมใหม่พาม
ได้โปรดพี่ซิวเปลี่ยนมาเถอะผมขอร้องผมว่า
ทำไมต้องเอาวะ
อย่าทำแบบนี้ได้โปรดได้โปรดอย่า
เดี๋ยวพี่บอก
เอ้
เดี๋ยวพี่บอกความจำเป็นก่อนที่พี่ต้องถอดหน้ากากเพราะว่าจริงๆพี่อยากให้ตัวละครพี่มันแสดงสีหน้าได้แต่พอใส่หน้ากากมันแสดงไม่ได้ไงซึ่งเวลาพี่ถอดหน้ากากใช่ไหมเราต้องหาหน้าใหม่ที่มันเหมาะกับเรานี่ดูชายผู้มีความ น่าเชื่อถือมากๆแล้วทำไมพี่ทุกคนมาฟังอ๋อนี่เดี๋ยวพี่ทำอะไรให้ดู
น่ากลัวกว่าผีอีก
แวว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 
น่ากลัวกว่าผี
อ้าว
ฉะนั้นเขาก็เลยเป็นชายผู้มีหน้าสุดแสนจะน่าเชื่อถือคนนี้ยังไงล่ะโอ้ยไฟสองล่างน่ากลัวมากไปเดี๋ยวพี่กดเพลย์เลยสตาร์โต
ตื่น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 
part แรกก็เล่นไปแล้วคือสตาร์โตนี้ไม่ได้เลย
บรรยากาศเห็นเพื่อนเกินโคตรน่ากลัวเลย
อย่ามาบูลลี่หน้าตาพี่นะ
มีอะไรจะบอก
อี
อืดมากเลย
ขนลุกเลย
ใจร้ายอ่ะพวกเราแค่ไม่ชิน
ทุกคน
พวกเราแค่ไม่
ไม่พี่
ดูหน้าพี่
ชิน
ทำพวกเราขาดใจตายพวกเราจะขาดใจตายแล้ว
ปีนมา หน้ากาก
นี่ถ้าเล่นรอบสองไม่เหมือนเดิมแล้วมันแบบดีๆมันอ้าปากขึ้นมาที่พี่ตายไป speedrun หาห้องนั้น ว้าย ตกใจฟ้าผ่าดิถึงจะเล่นไป เอาแล้วเอาโคมไฟมาจากไหนกันนะ
แต่
อ่า
ไอ้ไม่ได้หยิบเทียน
เกลียดเนี่ย
อยู่ตรงทาง
มา มืดโอ้ยเนี่ยเรื่องดีมากกด spacebar อย่างด่วนเลยทุกคน
สกิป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 
เจ๋ง รีบอ่ะเนื่องเรื่องตอนที่แล้วก็ไม่ได้อ่านรอบนี้ก็ไม่ได้อ่านเช่นเคยเจ๋งดีนี่
สวัสดีค่ะ
ห้องเด็บร้องไห้
พี่ได้ยินเสียงเพลงมันๆตามมา
โดกิโดกิ
ได้ยินเสียงเพลงไหม
น่ากลัวพอกับผีก็ด่าพี่เลยไม่น่ากลัวเลย
ตึกอะไร ตึกตึกตักตัก
ตัวตาพี่มาดูได้คง
หัวใจเต้นแรง
หันไปแบบ
เดี๋ยวไป พี่ตายแล้ว
เสียงดังมากดังมาถึงนี่เลย
ห้องพิษอยู่ไหน เฮ้ยเจอหนูอีกตัวห้องพิษอยู่ไหนอะ
ถ้าเธอจะทำอย่างนี้
ตื่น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 ไปโบ
เย
ข้างหลัง
โบไ
้
ไหน
ปเลยโบ
ในที่สุดเราก็กลับมาตรงนี้แล้ว
เย้แปลเปิดคลิป
ตึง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 
ตื่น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 ไอ้เชี่ยช่วงนี้กูปิดเสียงไม่ได้แดกกูหรอก
ตึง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 
ปวดไส้
ไม่ได้แดก
ว้ายไอ้ตัวซ้ายนี่มันเอาด้วยเหรอพี่เพิ่งรู้เนี่ยสะดุ้งเลยโอเคแล้วเราก็มาถึงจุดที่เราเล่นค้างกันเอาไว้นั่นเองอันนี้คือต่อจาก part แรกนั่นเองนะจ๊ะทุกคนทุกคนยังจำหัวที่น่ารักได้ไหม
ไหนดูซิตัวหล่อตัวเอง
โอ้ บันไดเล็กจังเลยอ่ะในถ้ำนี้เป็นพี่พี่เยี่ยวแตก <laughs> ทางแคบทุกคนดูวิ่งเร็วจังเลย
หนึ่งนายเราก่อนปิดเสียงก่อน
จริงเขาแนะนำให้เก็บเหรียญวิ่งไว้
ซาร่าอย่าปิดเสียง
อี
ไม่ยุติธรรมเลยอุ้ยพระจันทร์เดี๋ยวนะ
วิ่งใน
ทำไม part ก่อนมันมีหัวโชว์แต่ทำไม
แค่นี้
part นี้มันไม่มีนั่นไง
มันมาแล้วไง
มาแล้ว
หัวยังใหญ่
สเน็ก
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ตัวแหม
มันบอกมาขนาดนี้แล้ว
อ๋อเผลอมองมันผมเผลอมองมันผมแข็ง
โอ้ยยากจังเลย
ผมแข็ง ผมตาย
สวัสดี
อ๋อ
ปุ๋ย
เอ้าพูโต พูโตกลายเป็นฝุ่น
แล้วถ้าเราตายหมด
อีก็กลายเป็นฝุ่น
เราตายหมดนี่คือทำไง
อ๋อเราห้ามให้มันมอง
อ๋องั้นเราจะใช้ไอ้ก้อนๆพวกนี้ในการ
แข็ง
โดกิโดกิ
โอ้โหอย่างนี้ไม่ให้บอกได้อย่างไรถามก่อน
แต่ต้องย่อบนหญ้านะพี่ซิวย่อตรงหญ้า
อุ๊ยอุ๊ย
กูแข็ง
อุ๊ยแข็ง อ้า
โอ้ยากแล้วรู้แล้วทำไมมันเนี่ยไก่เป็นหลีกือ
ไม่เอาบอกนะอย่างนี้
เราต้องรอมาลงไปก่อน
ซ่อนในพงหญ้าก็ไม่ช่วยนะ
โอ้ไม่นะซีน
มันกรี๊ดคือมันกำลังจะลงใช่ไหม ไปแล้ว อิงทำอะไรตรงนั้น
อ๋อนั่งแค่ย่าอยู่
นั่งขายยาไม่เจอ
ทำไมหนูตรง
พุทธมันมายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะ
โอ้โหใกล้มากใกล้มากโดนมันเลียหน้าผมโดนหน้าเอา
โอ้ดีครับ เดี๋ยวนะ
มันเอาหน้ามาถู
จุ๊บจุ๊บ
มันเอาหน้ามาถูผม
จุ๊บจุ๊บ
เนี่ย
<laughs> สรุปแอบตรงไหนรอดเนี่ยโอเค เราเริ่มจากยอดนะย่าตลอบวกเลยเหรอ
เรียบร้อย
อ้าว
อิงมา สมาคมคนแอบมอง
ตาย
ชอบมอง
มันไม่เห็นเราใช่ไหมมันไม่เห็นเราใช่ไหมมันใกล้มากถ่ายรูปปกแชะ
สวย ได้ใช่ไหม
เอ้ยพี่ว่ามันกรีดแล้วมันไปแล้วแหละ Let's go
ไม่ยัง
ถ้ามันกรีดแล้วมันจะไป
โอ้ย
กอย่ากอย่ามาแต่จานกอย่ากอย่าเขากอย่า
มหัศจรรย์แล้ว
กอย่าจ๋า
เราต้องไปไหน
นั่นสิอยู่ในหญ้าแล้วมันแหลกมากเลย
ทางไหน
อ้า
ผมโดนอ่ะ
โอ้โหไกล
สวัสดีครับ
ดูด
ใกล้ชิด
สวัสดีครับได้พบคลิปไหมได้ครับโอ้เรียนนะแผลบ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 เออ
ไม่ใช่ปกคลิปเหมือนกัน
ดีครับเบเกอร์หันมาสิหันมาตรงเรานี่โดกิแหละ
ไหน อิงทำไมอิงเป็นหินมาแล้วอิงไม่ได้ย่อเหรอ
ยอดครับ
โต้มันมาแล้ว
หวัดดีอีไม่หวัดดี
คิดบล็อกมันใหญ่
โอ้
สวัสดี
โอ้
ใกล้ชิด
กด
พี่ว่าตัว
control หลุดเมื่อกี้ control หลุด
นี้
control หลุด
พี่ซิวเดียว
มันน่ากลัวมันน่ากลัวกว่าไอ้ตัวแรกอีกแล้วเนี่ย
กลายเป็นปุ๋ยเลย
ใกล้ชิดจังเลยเธอรู้
โอ้ พุทธโดนดูดวิญญาณไปแล้วไม่นะกล้วย
control หลุดกลายเป็นปุ๋ยไปเลย
ว่าเป็นยาด้วย
อ๋อ ตรงไปที่กระดูกตรงนั้นเหรอ
กระดูกไหนวะ
จะทันไหมเนี่ยโซโลมันดูไกลมากเลย
เรามันมากันรอบหนึ่งสิ
ผมไม่รู้
มันไกลมากเลยโซโล
ตีเน่เราใช้ใช่ไหมของการลีโก้อยู่ตรงนั้นนะเอา
อ้าว
แล้วเราตายแล้ว
นี่ไงผมผ่านแล้วผมผ่านแล้ว
ใช่ทำได้
โอเคโซโลดีมากดีมากเรามีคนที่วิ่งนำทางไปเปิดทางให้แล้ว
ผมว่าผ่านแล้ว
เจ๋งซีเลยไม่ทำอะไรเลยไร้ประโยชน์สุดๆเลยนะพวกเรา
แต่เราตายเอง
เพื่อ
เราหรือเราก็ warp เราจะ warp ใช่ไหมใช่ไหม
เราจะวาร์ป
ใช่
แบบว่า
ถูกต้องแล้วเราจะวาร์ป
ใช่ไหม
อะไร
เอาล่ะ
อุ้ยตกใจได้อิง
สนุก
ช็อกโกแลต
นั่นคืออะไร
แต่มัน
เรา
ปีได้ด้วย
จับโปเกมอนกันนะฮะ
โดนยอดส่วนนี่เอง
เอ้ยอะไรอ่ะ
Objective
เด็ก
วิ่ง what
คืออะไรลันวิ่งดิ
โอ้ข้างหลังนั่นน่ะ
โอ้ดีวิ่งตามมา
ข้างหลังนั่นน่ะ
โอ้ผมตายเลย
โอ้โหเต็มเลย
เห็นข้างหลังอีงเห็นข้างหลังไหม
ไม่น่าปีเล่นเลยกลายเป็นปุ๋ยกลายเป็นสปินเฮดไปแล้ว
วิ่งไปอีแม่เรื่องวิ่งไปอีแม่เรื่องวิ่งไป
วิ่งไปวิ่งไปถอยหลัง
เบลู
อีแม่เรื่องวิ่งไปวิ่ง
มันคือผีตัวเดิมแค่รอบนี้มันไล่เอาหน้ามาถูเราของจริง
ไป
อ้าว โอ้นี่จัง
เป็ดโอ้ นี่จะได้สกีแล้วสักพักง้างแขนมาตบเรียงคนปัก
กี่ขา
นั่นสิทำไมเขามีกระทะ ออกไม่กระทะ โคมแดง บ้านนี้เขายากขึ้นเต็มบ้านเลยอ่ะเฮ้ยแต่ chapter 1เขาก็ทำเยอะอยู่นะเฮ้ยเปิดได้
ถ้าเรานั่ง
Open Open
เปิดสิ
มันมาถอดหญ้า
โอ้โห
อ๋อ สนุก
พี่นิ่งว้าว
อะไร
มันออก
มหาสนุก
เมื่อกี้จำแกกลับถอยเลย
มหาสนุกเลยเวลาโตหน้าลือนี่ปิดไมค์อยู่
เอ้ยข้างบนมีชั้นสองทุกคนเดี๋ยวเพิ่งมาชั้นสองก่อนไหมเผื่อมีของ
อืม
ชั้นสองก็ได้มาสโลปพี่ไปด้วย
อร่อย
พี่ตัวร้อนเลยเมื่อกี้
บ้านกันเหรอ
มีพัดกระดาษเอาไว้ตบหัวใครสักคน
เอาไปตบมุก
เพลง
แห่พี่ไม่ไหวแล้วพี่จะนั่งห้องนี้ซาร่า
อีริไซมาเซ
เจอพัดเหล็ก
ซันสกิโดโซ
เจอพัดทอง
ยามาฮ่าฮอนด้า
เพชร
ยามาฮ่าฮอนด้าไอ้เมื่อกี้คือแบบเด็กเสิร์ฟมาเข้ามารับเมนูบลา
เจอพัดลม
บ้านสั่น
ผมเจอพรีเซนเตอร์คอเกตแล้ว
โอ้โห
ไหนวะ
มันไม่กัดมันไม่กัด
ใช่เหรอสวัสดีค่ะอุ้ยแต่มันสิงได้
โอ้โห
นี่เป็นหมู่บ้านโยไค
ผมว่ามันคือเมนทอสนะ
แจ็คแมนเวอร์ชันหมีขา
เออไม่ทอด
เมนทอร์ที่ฝึกกล้ามขามาอย่างเชี่ยวชาญน่ารักจังเลยอุ้ยตกใจคุยแล้วมันซูมนะอ๋อคือเราหลุดมาโลกวิญญาณเหรอทำไมมันบอกว่า
โอ้ย
เหมือน
มันไม่ได้เจอเผ่าพันธุ์เราแถวๆเนี้ยคือเหมือนมันบอกว่าเรากำลัง
ถ้าจะ
ออฟเดที
หาเรืออยู่
ใช่แล้วเราต้องไปคุยกับตาเฒ่าเหรอ
เคเนโกะ
แอดไฟคีปะ
มัน
เขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างอ้าวเมื่อกี้มันอะไรอะ
เอออะไร
เจอศพไททันด้วย
ไม่รู้
เอ้ยนั่นตัวอะไรข้างบนน่ะบนหลังคาบนหลังคา
ไททัน
โอ้ด้านบนมีตัวอะไรด้วยคุณตาดูสิเดี๋ยวดูสิ
ไหน
อีแรงแดกศพเนี่ย
พี่มองไม่เห็น
อ๋อ
อีแรง
ด้านบน
อ๋อมันมีอะไรอยู่ด้านโอ้แต่โฟกัสขวาก็สุดยอดอ๋อ
อืม
มันเป็นนกหน้าคนน่ะแล้วนี้เป็น
กูเอง
ทำไมมองมาวะ
ไททัน
ไททัน
เดี๋ยว ผมเจอ Enderman คุยกันอยู่
โอแมน
นี่ไงมีแม่น้ำ
ใช่แก่
อ๋อหวาน
บางตัวมองเราด้วย
เคเนโกเขาคือเคเนโกไหมแต่ดูเหมือนเขาไม่อยากคุยกับเราเขายิ้มหวานมากเลย อุ้ย
เขาคุยแล้วผมคุยกับเราแล้ว
เอาไว้หากุญแจ หากุญแจ
อ๋อให้หาออฟมาให้มัน
มีตัวอะไรไล่ด้วย
เฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้หน้าอะไรอ่ะ
มีสิ่งมีชีวิตไล่ด้วย
โอ้มันตึกตักตึกตักแสดงว่าเราต้องรอบเลนไปได้ด้วย
พอมันหันหลังก็ปุ๊บเก็บหมดล้มภารกิจล้มเหลวเกมรี
ด้วย
มันด็อกซิลเปิดก่อนได้เปรียบพุทโธพี่มาแล้วพุทโธพี่มาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
แอบมันไม่เห็นมันต้องไม่เห็นจะไปอยู่ด้วยกันสิ
ใต้หลังคา โอเคโอเคหลัง
มันตามใคร
คาปลอดภัย
ไอเอตัว
มันก้มไม่เป็น มันปวดหลังอยู่
โดนเรียนนะเปรียบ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 
เข้าทางไหน
มันต้องใช้กุญแจ
อ่ะ
หากุญแจ
เราต้องทำอะไร
เราต้องหากุญแจอุ๊ยพี่เข้าบ้านนี้ได้
เสียงอะไรผมเข้าหรือเปล่า เสียงอะไรผมเข้า
โอ้โหเข้ามาคนเดียวด้วย
โอ้โห
เสียงอะไรผมเข้าดิสไหม
อ๋อพุทธก็มาด้วยพุทธอยู่นี่ดิ Crying Angel รู้จักปะรูปปั้
เราพร้อมใจกันหันหลังไว้
นเทวดาเวลาเราหันหลังใช่พุทธรู้จักด้วยเหรอ
ผมว่ามันต้องไขปริศนาอะไรเกี่ยวกับภาพอะ
จำไม่แก่แห่
เขาชี้เขาต้มชากินแล้วทำไมเขาไก่ไปต้มชาคือเขาใช้ไก่เทนกาเหรอ
ไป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 ทุกคนไปดูที่อื่นเออมันตรงนี้เข้าได้
เขาอยากได้พัดหรือเปล่า
โอเคเข้ามาแล้ว
ใช่ใช่ไหม
อันนี้ตัวอะไร
อ๋อ บ้านผีคอยาว
เรารอเขาไหมเราพา
เดี๋ยวนะ
โอ้โซโลแกก็เดิน
เขากลับมาก่อนไหม
เงยหน้า
ไปแปะหลัง
เดี๋ยว
อะไรอะ
แกก็เดินไปแปะหน้าเขาเนาะ
ทำอะไรอะ กดที่ไอ้นั่นดิไอ้กระดาษอะตรงกระดาษอะ
เราจะวาดรูปใช่ไหมแล้วไอ้คนข้างหลังมันยืนไงเขาคงไม่วาดเลยนะขอวาดหน่อยนะครับ
เราจะใช่ มันจะให้วาดรูป
เรียบร้อย
มาแล้วคงเขาตาย
ขาได้ เขาไม่มีขาด้วย
โอ้โห ไม่ต้องมาดูเราวาดก็ได้
สู้ๆคุณตาสู้ๆสู้ๆมองเห็นไหม
โอ้พุทธอย่าเหยียบ
เราอยู่บ้านเดียวกับเขาเปล่าวะซีน
เราอยู่คนละบ้านคนละหลังกันอิง
สู้ๆสู้ๆ
ลางไม่ดีว่ะซีนเอ้ย
คือทำไมเวลาเราจะวาดรูปมันต้องมาดูเราด้วยล่ะดี
อ่า
เอ้ยเหมือนเปล่าพี่ว่าอะไรมือ
ให้กำลังใจ
เราไปเอา
เหมือน
คือ
เขากลับมาก่อนไหม
อิง
มันชะโงกหัวเหมือนตอนที่พี่โดนผีหลอกในชีวิตจริงเลยอ่ะพี่รับไม่ได้เฮ้ยลายมือ
อะไร
ยอด
การวาดรูปพี่ยังใช้ได้แล้ว
อิง
โอ้คอตกเลยคุณตา
หันมา มามองมัน
เขาคอตก
มองไง
โอ้ยเชี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไร
โอ้ โห
มันอย่าทำเสียงสิเฮ้ยตกใจ
อะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเจอกุญแจเฉยมันเลย jump scare นิดหน่อย
มีไฟ
อ๋อตกใจหมดมา
ออกไปแล้วดอกมา
อิงเราอยู่บ้านคนละหลัง
เราอยู่บ้านคนละหลัง
หุยพุทธเกิดแม่น
เออตอนทุกคน
โอ้มงคลมาก
ตอนนี้
คุณตา
เราต้องพาเขามาปะ
มีกุญแจนะเอาไปเปิดไหน
โอ้มันรอดอยู่รอดอยู่อยู่เพื่อนกันไปไหน
มีกุญแจ
ไม่นายช่วยพวกเราด้วยเพราะเราติดอยู่สองคนเนี่ย
พุทธวิ่งมาทางนี้ โซโลมีกุญแจใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะไปวิ่งไปในห้องนี้ใช้กุญแจเลยนะเฮ้ยโซโลวิ่งมาแล้วดิโซโล unlock
มาอาจจะต้องเฟซเลยก็ได้
moonwalk มันเต้น moonwalk
ไปเร็ว ไปเร็ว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 
ตึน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 
โซโลประตูนี้ประตูนี้
ไปไหนอะ
ผีติด bug ไปแล้วหนึ่ง
เปิดแล้ว
เอออิง
อีเดิน moonwalk เท่มาก
ไปแล้วนะ
ไม่ใช่ปะ
เอาคุณต้อง
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ใช่ปะวะ
ข้างหลัง
ถ่ายข้าไปมองหน่อย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมเห็นมีตัวอะไรโอ้โหอ่ะใครจะไปลงไปกับผีปาชีเฮ้ยมันขึ้นมา
เขาบอกว่าให้เช็ค
โอเค
เฮ้ย
บ้านอื่นก่อน
หัวใจมันเต้นติ๊กตักหัวใจมันเต้นติ๊กตัก
อุ้ย มันชุดขาว
เสียงผีได้ยินไหมเมื่อกี้
คุณตามเดินกลับมามันเดิน
อุ้ยมันวิ่ง
อิงกับซีน
กลับมามันเดินกลับมา
พี่เดินขึ้นชั้นสองแล้วพุทธ
แล้วอิงกับซีนไปไหน
แล้วมัน puzzle ยังไงอ่ะ โอ้ยมันมีจุดเทียนด้วยจุดไม่ติดอ่ะ ว้าวมันขึ้นมาแล้ว
อยู่ที่นี่
โอ้โห
เดี๋ยวดูลุ้นระทึกมาก
ยังไม่ตายพี่ว่ามันต้องไปแก้ปริศนาภาพอื่นก่อนอ่ะไอภาพนี้พี่ว่าแล้วพี่จำได้นะจุดไฟติดใช่จริงๆด้วย
ข้างนอกบ้านก็มี
เลย
มันยังเหลือปริศนาภาพหนึ่งอยู่อ่ะ
แปลว่าที่ผม
ข้าว
แปลว่านะไอ้ภาพเราต้องจำภาพจริงด้วย
อุ้ยตายขอโทษครับ มันมาแล้ว
เอาแบบ
อุ้ยเพลงโคตรมันฮ่าฮ่าฮ่าจุก
หรือว่าเราต้องบ้านนี้จริงๆว่าซีน
ไปละ พุทธพี่ว่าเราไปแก้ปริศนาบ้านอื่นก่อนมันให้เช็คทุกบ้านก่อน
ไม่พวกเราอยู่บ้าน
เออ
ขยับ
บ้านหลังหนึ่งพี่ซิวพี่ต้องช่วยผมกับอิงนะผมกลัวเลย
อ่ะออกไงอะ แล้วออกไงอะ
แล้วเราออกกันเลยอิงไปไม่น่ามีแล้ว
อ๋อนี่ไงอิงเจอแล้วเจอแล้ว
ดีครับ
สวัสดีครับ
เอาดี
เราแก้ปริศนากันยัง
ตรงนี้จำสแกร์เยอะมากเลย
พี่กำลังคิดว่ามันมีรูปเยอะใช่ไหมแล้วทีนี้ไอ้ห้อง The Final ที่ใช้กุญแจเปิดมันจะมีรูปเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์โชว์ art อะพี่ว่าต้องจำไอ้พวกรูปพวกนี้ปะคืออาจจะจุดไฟหน้ารูปไม่ครบทุกรูปอาจจะจุดแค่รูปที่ไอ้พวกนางฟ้าบัญชีอะห้องนี้เป็นรูปอะไร
ผมว่า
แก่
โอเค
บ้านนี้เข้ายัง
ยัง
เข้าไปหันขวา
เดี๋ยวนะจำมี
โอ้ ยหัว
อันนี้น่าจะห้องแขก
แล้วก็ภาพมีซามูไรโยโย่สองคน
อันนี้ผมดู
โอ้โห
จำครบแล้วเหรอ
พี่เดินตัดหน้าผีแลบลิ้น มันเอาลิ้นเขี่ยหูพี่
ผมเห็น
มันเรียนแบบ
ผมเห็นละ ไอเดลมันกำลังไปทางพี่อ่ะ
โอ้โห วิ่งโคตรไกลเลย อ๋อหลังนี้ยัง
มีซามูไรสองดาบ
โอ้โห ไม่นะน้องเน่า
พี่ใช่ไหมว่าผมกับอิงนั่งอุดอยู่เนี่ย
นั่งจ้องเนี่ยตอนกล้องสั่นอะ
นั่งจ้องแบบหาใครกันเลยผู้ช่วยพวกเราด้วย
<laughs> เรามานั่งดูซอสมะเขือเทศทำไมดิ
พี่ซิว
เป็นเดล
อะไรเนี่ย
คือตอนนั้นอะกล้องมันสั่นเว้ยแล้วเราก็นั่งจุมปากกันอยู่ตรงเนี้ย
มีที่อื่นอีกนะ
โคตรตกมาตุ่ม
แล้วก็รูปปลาคาร์ฟเหรออ๋อเป็นผู้หญิง
มี
เออ
สองคน
ผู้
เดี๋ยววองจริงดูวองจริงเอ็นนี่
ว่องกิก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 มาเข้าสิวะ
แมว
มันเป็นภาพมันสิ
อ่ะพี่จะบอกว่าห้องนี้ปลอดภัยแต่ห้องเนี้ยมันจะมีผีขาวที่มันเวียนตามชั้นเนี่ยตัวนี้แหละมันมีชั้นบนกับชั้นล่างอ่ะโอเคเอาเป็นว่าในนี้คือ
ระวังผี นั่นไง สามชั้น
art gallery แล้วมันจะมีรูปภาพต่างๆพี่กำลังคิดว่ารูปภาพไหนที่ไม่รูปภาพที่เราเคยไปดูตามบ้านไม่ต้องจุดเทียน
นี่ไงไก่ต้มชา ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอหนึ่งแล้วอ่ะได้แล้ว
ข้าง
อ่ะเชีย
ล่างเหมือนจะมีรูปไหมแต่ข้างล่างมันลงได้ปะ
ลงได้ลงได้ลงได้ลงทางเดียวเลยลงทางเดียวชั้นสามเลย
อ๋อโอเคพี่ลงมาแล้วพี่ลงมาแล้วเฮ้ยรูปนี้มีซามูไรโย
เอ้ยผีมา ผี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 
รูปโอ้รูปคนแก่มี อุ้ย อุ้ย
พวกเราควรออกไปทำประโยชน์ เพราะว่าป่าขาวจังเลยอาจารย์
ผมโดนผีฆ่าตายผมลงทาง
เท่เลย
เมื่อกี้พี่เจอรูปที่ต้องจุดแล้ว
แม่งเลย
เออ
อยู่ทางนั้นเลยที่พี่วิ่งหนีมา
เออ
พี่ดิวลงไปเลยลงไปเลยเดี๋ยวผมดูให้ลงไปเลย
จุดครบแล้วอุ้ยตกใจ
เฮ้ยอ้าว
โอ้ย
น่าต้องลงไปเก็บ
มานี่มานี่มานี่ผีมานี่
เอาเลยหยิบเลยนั่นไง
พี่ได้แล้ว
เราต้องกลับไป
แล้วเราก็ไปไหนอ่ะ
โอเคถามว่า
มันขาย
เฝ้าหน้าประตู
ไอ้ต้องกลับไปนี่เป็นตั้งไว้หน้าห้องไงพี่อุ้ยวาร์ปหาย
อ๋อมันบักวาร์ปหายไปแล้ว
นายเอาออฟไปหน่อย
ไอแดงไอลุงแดงอ่ะ
โอ้
อุ้ย
เมนทอสคุง
แล้วมันวาร์ปมาหาเมนทอสคุงคืออะไร
โอ้เมนทอสพูดได้
คือตอนนี้เราเอาออฟไปให้เราก็จะได้เรือแล้วใช่ไหมเอ๊ะลูกตามันมองเราอยู่หรือเปล่านะหรือพี่คิดไปเอง
ใช่มันมองมันมองมันมอง
พี่น่าจะคิดไปเองว่ามันกำลังมองเราอยู่
คุณตาคุณตาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฮะ
หันหลังมามอง มองเชือกเป็นรอย
โอ้ <laughs> โอ้ดีนะพี่ไม่ได้เป็นคนโดน
อ่า
อี
ขอบคุณมากน้องซิล
คุณลูกเลย
หันหลัง หันหลังมามองหันหลังมามองยืนตรงนี้ยืนตรงนี้มองลูกตาแล้วมองเชือกมันคือหน้ายิ้ม
เออใช่เป็นหน้ายิ้มจริงๆ
น่ารักมากเลย
ยิ้ม
very good
โอ้ถึงว่า น่ารักเลย
มาแล้วอ่ะ
เราต้องขึ้นไปบนเรือเปล่า
ใช่มันน่ารัก
อาจจะมีรันแน่ๆเลยฮะ
ผมเชื่อว่าข้างบนอ่ะมันจะเหมือนไก่นั่นอ่ะไอโรงแรมอ่ะไอลิฟต์อ่ะไอที่ตัวไต่เพดานลง
โอ้ my god ถ้าใช่นะพี่บอกพี่ตายคาที่โอ้โห
ด้านหน้ามีตัวอะไรด้วยระวัง
เดี๋ยวนะพี่อ่านก่อนอากาศเบาบางต้องเติมออกซิเจนมันบอกว่านั่ง
ไอ้สัส
อะไรอะไรอะไร
ยองครันชิ่งมันอะไรสักอย่างอ่ะ
เอาตัวปิด
อ๋อถ้าเราย่อไอ้หลอดนี้จะลดช้าลง
อันซ้ายมันคืออากาศเราพี่ซิว
อ๋อมันมีอากาศโอเคต้องรีบแล้วสินะ
อ๋อหรือเอาออกซิเจนจากชักโครกไม่ใช่
เราต้องคลานเร็วใช่ไหม
ถ้าเราเปิดไฟมันจะผ่านออกซิเจนด้วยนะพี่ซิว
เออแลนกูนดี
อ๋อ อ๋อคือเรา
ดีตะเกียบ
เอาไอ้ประตูนี้หลบ เอาเราอิงไปไหนอะ
ถอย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 หลบมาอยู่ตรงนี้มาอยู่นี่มาอยู่นี่
เอา
แต่เปิดไฟถ้าไม่จำเป็น
โอเคไป
เห็น Silserker กลัวมากเลยนะ
ให้ปิดประตู
<laughs> พี่ขอโทษ
เอาล่ะจริงว่าในการทำอะไรที่เป็นหน่วยกล้าตายให้อยากตาย
โอ้
มันลอยกลับมามันลอยกลับมา
ด้านหน้ามีตู้ออกซิเจนผีมันวิ่งไม่เร็วเราหนีทันอยู่
วิ่งเลยไปละ
เดี๋ยวนะทำไมมันเดี๋ยวนะทำไมมันมีหลายถังอ่ะ
มันมาถอยถอยถอย
ไม่
เอ๊ะ
โอเคพวกเราจะลงไปกัน
เอาเคียได้ลง
เอาแล้วทำไมลิฟต์มัน
เราจะลงไปกันผมกดลงลิฟต์นะ
เอาแล้วมากันเอาอิงมาด้วยเหรอ
อ้าว
โอเคขึ้นเราขึ้นเราจะขึ้น
อุ้ยอะไรผ่านหน้าแวบๆ
อ่ะ
เข้าไปลิฟต์ไปแล้วอ่ะ
ผีวิ่งไล่ผีผีไล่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 
ไม่รู้
ลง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 
ผีไล่ผีไล่
โอ๊ย
ลงลง
หน้าตามันน่าเกลียดมาก
ไม่กัดหน้ามันน่ารัก
อย่าจุดไฟนะถ้าไอ้อันนี้
โอเคมันไม่น่ารัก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 
แอบได้เหรอผมว่ามุมนี้ไม่น่ารอดนะ
อิงกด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 
ห้องอ๋อนี่คือเทียนใช่ไหม
นายเห็นฉันใช่ไหมซีน
อ๋อนี่ไงลูกตาอีกสองอันก็คือเทียนข้างในอีกสองอันใช่ไหมเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อะไรครับ
ถอยขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์แต่ไม่ต้องกดนะขึ้นลิฟต์อย่างเดียว
มันมาได้ครับลิฟต์น่ะ
มัน
เร็วสิเร็ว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 
ลงไม่ได้หรอก
ตามน่ากลัวโคตรเลยมันวิ่งมันโยกหัวเป็นชาวล็อกเลยอะ
เร็ว
เติมออกซิเจนก่อนไหมเติมออกซิเจนป่ะ
ไปตรงนั้น
เกมสุดลุ้นระทึกนี่มันคืออะไรขึ้นขึ้นลงลงอย่าง
เติมเติมเลยอย่าเพิ่งรอไป
เติมออกซิเจนป่ะ
เดียวไม่ต้องไปไหนแล้วนะ
ใช่
เออก็เติมดิ
ผมรู้สึกว่าไอ้ผีตัวนั้นมันโกรธนะเฮ้ยมันเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
คือไอตัวเนี้ยไม่เท่าไหร่
ไอตัวข้างล่างอะโยกหัวตามเสียงแบบ <laughs> เหมือนหมาพุดเดิ้ลที่อยากได้ลูกบอลที่ถือในมือเราอะพ้นมันอยู่ตรงหน้าทางเข้าเคาน์เตอร์เดินเข้าไปแล้วเอาเรียบร้อย
โอ้โห ขอบคุณ
มีคนล้มมีคนล้ม
เอาไปครับบาโว
ลงไปก่อนน่ารักมากเลยช่วยด้วย
ล้มมีคนล้ม
บาโวหนึ่งเราได้ยินคุณรีบลงมาชุบเขาเดี๋ยวนี้
เจ็บเหลือเกิน
โอเคไป
กดกด
มันมาแล้ว
ลง
แอนไป
เสียงโคตรน่า
ได้ยินแล้ว
แล้ว
มันมีชาร์ตัวเลยเขาทำผีเยอะดีนะ chapter นี้ อ่ะรอบนี้ไม่มีใจเต้น โอ้โหเทียนดูสี่เล่ม
แน่ใจนะคุณตาว่ามีใจเต้น
กลับมา
แน่ใจนะ
เราดิ
แน่ใจนะ โอ้โห
ก็กดลงไปดี
เจ็บเข่าจังเลยอ่ะเจ็บเข่าจัง
รู้อะไร
เพื่ออะไรกัน
เลยอ่ะ
ตื่นตื่น
ยินเห็นผมยินเห็นผม
เอ๊ะอิงชุบพี่มาที่ไหนเนี่ยแล้ว
พูดรีไวนี่
นายอยู่ในกระแพง
<laughs> อิงชุบพี่มาที่ไหนเนี่ย
ใครก็ได้ชุบด้วย
แล้วเลย
<laughs> จบแล้ว
2,000 years later.
เริ่มสุดท้าย
cutscene
อ๋อว้าวครับ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าวิ่งอีกแล้วแหละ
My only goal now
เดฟเบิร์ด
is to the you get paid
ตัวนี้ด้วยนะ
โอ้มันลากเราไปที่อย่างนั้นต้องวิ่งอีกไหมเนี่ย
จบเถอะจบนะจบจบจบสิจบ
ไม่จบ
ตัด
อุ้ยเดี๋ยวหลอน โอ้โห
ไททาเนียม
ตึงตึง
โอ้
มันคลานตามหลังมา
นี่ยังไงเราได้แค่เดิน ขอดูหน่อยขอดูมาหน่อย
ไม่อย่าดูมันเลยเชื่อพี่ อย่าดู
ไอ้อยากเห็นอ่ะ
มันเร็ว
ไม่น่ารักเลย
ตกแบบไอ้
โอ้ย
ด้านทางออก
พุท พุทพุทพุทไปดู
โอ้โหพี่วิ่ง ย่อลงมาแล้วย่อต่อแล้วถ้าย่อได้วิ่งย่อวิ่งไปเลย
สะดุ้ง เสียงโคตรดังเลยคนรู้สึกมันขาดอากาศโดน
โลพิงเกมได้สมจริงมากเลยฮะ
เพราะเราอยากมีชีวิตเราถึงได้ไปต่อมันยังไม่จบอีกเลย
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ย ทำไมอีเกอร์ผาคอ ทำไมเริ่มวันละคอ
อิงเที่ยวไปเลยตาย
ทำไมเริ่มวันละคอหักเลย โอเค ผ่านมาได้โอ้โห ทางซ้ายมีคนมองตาเขาลุกวาว
ผมอยากไว้อะไรวิญญาณของพวกเรา
วิญญาณ
อย่างเยอะเลย
วิญญาณของพวกเรา ที่สู้พยายาม
มันเป็นอะไรกับใต้น้ำแล้วมันออกทะเลแล้วมันก็จับเข้าโลกวิญญาณแล้วก็มีคนมามองแต่ตอนนี้ลงท่อแล้วตึมตัดภาพตัดแบบที่สะดุ้งเสียงมากๆเลยเมื่อกี้เปิดก่อนได้เปรียบ ใช่อ่ะ
สนุกสนาน
แล้ว
อ๋อ สักที
Finally
จีเรียซีคอมพลีโตโอนี่จังโอ้ยโอนี่จังมอง
Be continue
จบแล้วสักที โอเค
พี่อ่านไปกี่นาทีฮะ
น่าจะ2 ชั่วโมงกว่า
แล้วผมตายตอนจบหอยเลิศ หอยเลิศ อะไรวะ
โอเคงั้นปิดคลิปก่อนนะโอเคงั้นจบไปแล้วสำหรับ Mimic Chapter แรกก็ยากมาก
พูดจริงเล่นจบวันนี้เข็ดไปยาวๆคุณมิมิ
<laughs> โอเคงั้นก็ จบไปแล้วสำหรับ part นี้ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ทุกมาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าดูคอมเมนต์มา
คอมเมนต์ได้เลยแต่ไม่รู้ถ้าดูอีกก็น่าเป็น chapter เก่าไปก่อนนะเฮ้ย Special Thanks to Silserker